โอ้เจอฝั่งเราลุมบ้าง หุ้ย เอาเรื่อง ไอหมอนี่แมงมุมลำโพงจะขยุ่มหลังคาอะไรอะหากคุณกำลังมองหาร้านเติม game pass ผมขอแนะนำร้าน Starbucks Store ที่ไม่ใช่ร้านกาแฟนะมาพร้อมกับบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น gift เกมพาสหรือเติม Robux หรือจะฟาร์มเพชร Anime Adventure ก็ยังมี แล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยกันได้ที่ร้าน Starbucks Store อัปเดต episode ที่ 60 เนี่ยเขาก็เพิ่มผมจะเรียกว่าเป็นตลาดละกันนะครับ นี่สามารถเข้าไปได้ตั้ง 100 player เลยนะทุกคน ก็เป็นเอาไว้แบบแลกเปลี่ยนสิ่งของครับ อารมณ์เหมือนเป็นตลาดเป็นแบบสำหรับที่ trade อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกเป็นตัว Exclusive นะครับ เป็นแบบ Exclusive แมงมุม spider นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ ก็จะเพิ่มกล่องนี้มาครับ Exclusive Spider นะครับ เป็นกล่อง spider อันนี้เนี่ยต้องใช้เพชรสุ่มเท่านั้น ซึ่งเพชรในตอนนี้เนี่ยคือต้องเติมเท่านั้นนะครับ และแบบว่า 299 ทุกคน คือมันแพงมากเลยนะ ราคานี่ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ100 100ประมาณ 150ไหมอันนี้คร่าวๆแล้วกันนะทุกคน ซึ่งมันก็แพงอยู่นะครับ เนี่ยดูดิโคตรแพงเลยครับกล่องนึงเนี่ยใช้ 200 เพชรในการสุ่มเลยนะทุกคน แน่นอนครับเขาเพิ่มระบบค่าเงินมาใหม่นะครับ gem ก็คือเป็นเพชรนะครับ เอาไว้สุ่มกล่องแมงมุม ซึ่งตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเพชรเนี่ยยังไม่สามารถหาได้ในตอนนี้นะครับ ก็คือต้องเติมเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีพวกมอนใหม่นะครับนี่เป็นเลเซอร์ UFO นะเป็นมอนใหม่อะไรประมาณนี้ ส่วนตัวใหม่นี่ก็คือกล่อง Exclusive แมงมุมเลยนะทุกคน ซึ่งมีแค่ 3 ตัวครับ แล้วดูตัวนี้ทุกคนมีคนได้ไป 32 คน ตัวนี้เนี่ยมีคนได้ไป10,000คนครับ แล้วก็ตัวนี้ได้ไปประมาณ 28,000 ซึ่งไอ้ผมเนี่ยมันก็ไม่ใช่สายเติมหนักไง แต่ว่าครับผมยอมแลกมาทุกคน ผมยอมแลกมา โดยการที่ผมเอาตัวอัปเกรดนะครับ Camera Titan ไปนะครับ เรียกได้ว่ากัดฟันแลกเลยครับ อันนี้ก็มี FC ไปหาแลกมาให้นะทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผม มันอาจจะดูไม่คุ้มนะ แต่ว่าผมอยากเอาลองมาเล่นดู เพราะว่าตอนนี้คือมันต้องเติมไง แล้วผมแบบไม่ได้เติมนะครับทุกคน แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มหรอกทุกคน แต่ว่ามันเพิ่งอัปเดตมาครับ แล้วมันแบบความต้องการมันยังเยอะอยู่นะครับ เอาจริงๆแล้วอะเนี่ยเดี๋ยวหลังๆมันก็ไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับ ผมก็เลยแบบอยากเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ในส่วนของกล้องแมงมุมเนี่ยทุกคน Exclusive แมงมุมเนี่ย unit เราเนี่ยสามารถเดินไปตีได้ทุกคน ตอนนี้ตัวผมนี่ก็ จะร่อยหลอหน่อยนะครับ ดูตังดูตึง <laughs> ไปหมดนะครับ เหลือตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้ทำมาหากินไว้หาเงินนะครับ skip เลย เดี๋ยวผมลองวางเลยครับนี่ไงโอ้โหเฮ้ยเป็นไงล่ะทุกคนตัวนี้เนี่ยก็จะเดินไปตีได้เลยนะครับ เห็นไหม นะครับ แต่ก็มีระยะของเขานะ แต่ว่าเดินสามารถเดินไล่ไปตีมอนได้ ผมว่ามันน่าจะโหดอยู่นะ ถ้าได้ตัว 0.1%อะแต่น่าจะราคาแพงมากครับ เพราะว่าในเซิร์ฟที่ผมดูไปเมื่อกี้นะ มีแค่แบบ 32 คนเท่านั้นนะครับที่ได้ไป น่าจะเดือดนะ เอาเป็นว่าถ้าได้ตัว 29%เนี่ย ผมก็ดีใจแล้วนะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนราคาน่าจะแพงครับตอนนี้ นอกจากทุกคนจะไปเติมแล้วก็ดวงดีสุ่มมาได้นะ ตัว exclusive ด้วยไงทุกคน นี่ครับเดินตีเดินตีโอ้แต่อัพแพงนะ ตัวนี้คือเวล1อัพแพงมากเลยทุกคน ไปครับ ตีไปครับนี่แก๊งแมงมุม ผมว่าไม่ค่อยเหมาะกับต้นเกมเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้เพราะว่ามันอัพสูงไปนะทุกคนตั้ง600เลยคือจะอัพเกรดเป็นขั้น2ไม่ควรจะแพงขนาดนี้นะครับ ดูดิโคตรแพง แต่ว่าเขาก็เป็นการแบบตีแบบ LE ไหมอยากได้เพราะว่าพี่เกเดินตีได้ไม่ใช่หรอกมันตัวใหม่ไงกำลังหอมหวานช่วงนี้นะครับราคาแพงหน่อยมาครับลองอัปเกรดดูนี่วงก็จะกว้างขึ้นครับก็ damage 101ครับอันนี้คือระยะอะไรอ่ะเป็นระยะไอ้นี่หรอ LE หรอไม่รู้ยังไงนะ cooldown 0.8 อันนี้คือระยะการเดินของเขานะก็คือ30นะครับทุกคนยอมกัดฟันแรกเลยนะแต่ว่าถ้ามันเริ่มล้นตลาดเนี่ยราคามันก็จะถูกลงหน่อยนะทุกคนนะครับแต่ผมแบบใจร้อนไงรีบแลกนะครับไม่เป็นไรหรอกไอตัวพวก mythic เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปสุ่มเอาที่หลังก็ได้นะครับค่อยๆหาเงินไปนะทุกคนไอผมนี่มันหาเงินได้ไวอยู่แล้วนะครับผมมีเวลาเล่นโอ้แต่ว่าตัวนี้น่าจะขี้โกงนะทุกคนเวลาแบบไป AFK Farm อ่ะเพราะว่ามันสามารถเดินตีได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องหาให้ได้นะขอสักตัว 29% ก็ได้ถ้าได้ 0.1 มานี่คือน่าจะแจ่มนะ เพราะว่ามันน่าจะแบบเอาไป AFK ได้ง่ายอะนะทุกคนแต่อย่างว่าตัวนี้มันเกลือสุดในตู้ด้วยนะทุกคนเกลือสุดในกล่องอะผมว่าอย่างน้อยต้อง 29% ขึ้นไปน่าจะเก่งนะ แต่นี้ก็พอมาเล่นได้ครับผมว่าน่าจะเอาไปแบบเล่นกลางๆเกมหน่อยหลังๆพอมีตังค์หน่อยนะครับคือเอามาวางตั้งแต่ต้นเนี่ยคือมอนหลุดคือ damage มันก็ยังไม่ได้สูงอะอัปเกรดมาแต่ว่าเขาก็เป็นแบบ LE นะทุกคนแบบเดินตีเดินตีก็แจ่มอยู่นะนี่แหละที่ผมอยากได้เนี่ยเพราะว่ามันเดินตีได้ทุกคน <laughs> อยากลองเล่นดูโอ้ไปครับเอ้ยเริ่มมาอยู่นะ นี่ขนาดตัวกากที่สุดในตู้เนี่ยทุกคนมันก็ดูแบบว่าแปลกใหม่ดีทุกคนนะครับมันก็ดูเจ๋งดีนะอันนี้น่าจะขั้นสุดท้ายแล้วหรือยังนะครับนี่ไงขั้นสุดท้ายครับ เมื่ออัพถึงเลเวล5เนี่ยก็ damage 400ครับอันนี้ละ20 20นี่คือระยะตีข้างหน้าเขาหรอเป็นระยะตีวงตรงนี้ไหม LE อันนี้ไม่รู้นะครับ cooldown ก็ 0.2 ก็ถือว่าไวอยู่ครับ แล้วก็ระยะเดินของเขาเนี่ย40อารมณ์เหมือนยามเลยนะยามเฝ้านะตัวนี้ก็เป็น Speaker Spider นะทุกคนนะครับเป็นลำโพงแมงมุมอยากได้นี่เลยทีวีแมงมุมอ่ะมันก็เจ๋งอยู่นะเอาไว้เล่นหนุกๆอ่ะทุกคนแต่ผมเนี่ยน่าจะ โอ้โหว่าจะเอาไป AFK มันอัพแพงไปอ่ะนี่ทุกคนเดินตีเฮ้ยไม่โดนหมุนด้วย ผมไม่โดนดูดด้วยทุกคนดูดิเครื่องดูดฝุ่นทำอะไรเขาไม่ได้นะครับนี่เดินตีเลยเดินตี เดินตี <laughs> เดินตีเดินตีนี่ครับระยะวงเดินของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนก็คือ40นะครับเขาก็เดินได้เลยระยะโจมตีของเขาเนี่ยก็คือตรงนี้ครับ20แต่ผมถือว่าผมชอบนะผมจะเอาไว้เล่นครับหนุกๆตัวนี้ คือมันก็เป็นตัวที่อ่อนที่สุดอะแต่มันก็ดูสนุกดีนะครับเพราะว่าหาได้แค่นี้อยู่คือข้อดีเขาไม่โดนดูดเข้าไปด้วยอะโหแล้วยืนจี้อะตามอะ ตามติดอะคือผีหลอกวิญญาณหลอนเลยอะทุกคนอันเนี้ยผมบอกเลยอะพี่ลำโพงอะแต่เขาก็ตีรัวอยู่นะทุกคนเนี่ยพอได้ตีอยู่นะเนี่ยเลือดประมาณ 40,000 ก็พอได้พอได้สัตว์อยู่นะครับ อุ้ยพออยู่หลายๆตัวก็เริ่มเก่งนะไอหมอนี่ในส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าน่าเกลียดเกินไปนะสำหรับตัวนี้นะครับคือมันก็เป็นตัวที่เกลือสุดในตู้แหละแต่มันก็ ไม่ได้อ่อน นะหรือว่าผมเห่อของใหม่อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้ว่ายังไงดีแต่สำหรับผมเนี่ยมันก็โอเคนะครับผมก็ทุกคนให้กี่คะแนนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาละกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวลำโพงแมงมุมครับ wave สุดท้ายแล้วทุกคน wave 30มาแล้วครับรวมพล ไปครับรวมพลแก๊งแมงมุม เฮ้ย โห โคตรเดือด มา พวกผมเยอะครับโอ้โหถ้าได้ตัวแบบ 0.1 ตัวแบบ 29% นี่คือแบบ น่าจะมันนะ โอ้โหเฮ้ยโกงอยู่ มันก็พอได้เล่นอยู่ครับทุกคนงานนี้พอได้เล่นครับจัดไปลูกวิ่งไปวิ่งไป พี่ไปจี่หน้าบ้านครับ ดูดิทุกคนตามติดอ่ะ คือแบบตามติดเลยอ่ะโอ้โห ผีหลอกวิญญาณหลอนแต่ว่า อัปเกรดลำบากหน่อยถ้าอยู่หลายตัวโอเคต้องจิ้มไม่ถูกนะครับตามเลยครับอันนี้คือเลือด200,000ครับทุกคนดู หูตามเลย <laughs> เหมือนลุม โอ้เจอฝั่งเราลุมบ้างหือ เฮ้ย เอาเรื่อง ไอหมอนี่แมงมุมลำโพงจะขยุ่มหลังคาอะไรอะ จบครับผมเจ๋งดีก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับตัวใหม่แต่ว่าผมมีแค่ตัวเดียวนะตัวเกลือด้วยครับไปขอแลกกับเขามาราคาก็ถือว่าสูงอยู่ในตอนนี้ก็แจ่มดีแต่ผมว่าตัวนี้น่าจะโหดเลยนะคือ DPS นี่คือ 10,000 นะทุกคน damage 2,000 นะครับคือเขาเดินจี่ โอ้แบบวิ่งได้แบบ50อันนี้ก็ damage 900ครับเนี่ยอย่างน้อยผมว่า29เนี่ยก็ตึงแล้วนะถ้าได้นี้คือตึงนะครับ Spider TV นะทุกคนก็แจ่มๆกันไปนะแต่ผมได้หมอนี่มาครับอันนี้ก็จะมีพวกมอนใหม่หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะในส่วนของตัว mythic อ่ะเดี๋ยวผมไปสุ่มเอาก็ได้นะครับผมเก็บเงินแป๊บเดียวครับวันหนึ่งนี่ผมหาได้แบบหมื่นสองหมื่นนะครับผมอาจจะโชคดีแบบสุ่มแบบคลิกเดียวออกเลยก็ได้นะครับทุกคนนี้ก็อยู่ที่ดวงนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ